เฮ้ยหนูอยากรู้ตัวนี้คือตัวอะไร
โอเคครับ อ่าเปลี่ยนตัว
โอ้ยเจอหมีบ้า เจอไคลอส
ไคล้อเหรอ
อืม
บีเดิลอัพเป็นเลเวลเก้าครับผมตอนนี้
เออมันตีขวัญ
จะกลายร่างแล้ว
แอะ
บีเดิลจะกลายร่างแล้ว
เดียวตาย กายกายแล้วเหรอกายแล้วเหรอกายตรงไหนกายตรงที่เกิดปะ
โอ้ไกลอยู่
แต่กายตรงไหนอ่ะ พี่ไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไปปากไฟทั่วๆโอเคครับพอมันกลายร่างโอเคบีเดิลกลายร่างเป็นโคคูณแล้ว
กลับมาที่เดิมสิ
นะอย่าเห็นเหรอเนี่ยเจอละเจอละ
อืม
นิ่ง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  เนี่ย กำลังเก็บเรื่องตัวนี้อยู่
อ้า อ้า มันตัวเล็กจัง
เล็กไหม เอาละครับผมเจอไคลอสเจอละไฟเลย
เล็กกระจิตลิด เล็กกระจิตลิดโอ้ โอ้โห
ไฟแฟง
พี่ใช้ตัวโหดไฟด้วยนะ
โอ้กลายร่างรอบอีกรอบแล้วครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนที่กลายร่างเร็วครับ
ตัวไหน
เนี่ยแหละซื้อสิบสามก็กลายร่างจบแล้วครับ
ตัวกระจิตลิดเนี่ยนะ
อ่า โอเคโอเค โอเคครับสเปียร์ครับผม กลายร่างเป็นสเปียร์เรียบร้อยแล้วน้องขวัญจะเห็นไหม
ไหน
ไหนละ
อยู่นี่หลังพี่
นี่ร่างสุดท้ายมัน
เอ
<laughs>
อเป็นผึ้ง
ครึ่งครึ่ง
น่ารักมากอะ
ตัวนี้ถ้าเป็นอ่าในเกมบอยครับผมในอ่าผมว่าโอเมก้ารูบี้ครับสามารถมีร่างเมกาด้วยครับ
น่ารักจังเลย
ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
อืม ตัวเล็กมากอะ
ในในเซิร์ฟเวอร์เคยจัดอ่าจัดประกวดโปเกมอนตัวเล็กด้วยนะครับ
Please please จริงดิ
ตัวเล็กอะเออ
น่าสน
โอเคตัวนี้โปเกเด็กอ่าของสเปียร์น่าจะเต็มแล้วไปเก็บเวลอ่าคัตเตอร์ปี้ดีกว่าครับผม
โห อืม
เลเวลสิบสามก็ได้มาสามร่างครับสำหรับโปเกเด็ก คัตเตอร์ปี้ที่ไหนมา
ดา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 
โอนแจออกไม่ได้ด้วย
เอ้ย เฮ้ย
เมทัลไม่มีครับ
พอมาทนะ เอ๊ะ ทีเดียวตาย เกาขอโทษ เกาไม่ได้ตั้งใจ
ดิโต้เอาออกมาไม่ได้ครับ อ่าบัตเตอร์ฟรีผมมีแล้วนี่ว่า โคคูนด้วยครับ
จัดสิคะตอนนี้เก็บอย่างเดียวเลย
อาชาโม คาโปเอล่า หาตัวอะไรมา แอมูโด อืม
เช้าอีกแล้วว่า
เอาแล้วเหรอ
สุดยอดปะล่ะ อืม เช้าหรอก กำลังจะเช้า
อ่ากำลังจะเช้า โปเกมอนฟอสซิลครับอ่าผมยังไม่ได้เก็บโปเกมอนฟอสซิลเลย อ่าน้องขวัญไปขุดไปขุดฟอสซิลด้วยกันไหมแต่ แต่มันเสี่ยงตายนะ มันอยู่ใต้ทะเลอ่ะ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นทำเตียงก่อนดีไหมพี่
เออก็นั่นแหละก็หาอยู่
มันจะได้เกิดใกล้ๆแถวนี้หน่อย โปเกมอนตัวไหนอะที่มันจะมีใหญ่ หรือแมงมุม
อ่ะ อ่าที่มันเป็นแมงมุมมาแหละ
แมงมุมในไมน์คราฟปกติอะนะ
อ่า ไม่ธรรมดาแหละ
ก็หมายถึงแมงมุม
ผมโปเกมอนที่มันอ่าชนิดชชนิดชนิดแมลงอ่ะดอกดอกทุกตัวเลย
เอาจริงดิ ไม่รู้ว่าตัวไหนแมลงขวัญดูไม่เป็น <laughs> ไหนสอนสิ
อ่ะเช่น อ่าไอไอชูซูแบทนี่ไม่ใช่
เฮ้ย มนุษย์ มนุษย์มนุษย์มนุษย์
อ่าโอเคครับ เต้ออกมาลาวาเผา
อะไร
ตอนนี้ยังไม่กลายร่างนี่พี่ได้กูไซโดส เป็นโปเกมอนที่อ่าต้องเราเราจะต้องคราฟมาเท่านั้น
เอาจริงดิ
เออ ได้มานานแล้วแต่ขี้เกียจเก็บเวลมัน
<laughs> ทำไม
อันนี้นี่ โปเกมอนเทรนเนอร์ไฟดิไฟดินครสู้สู้มันดิ
ซาสู้เหรอ ดีปะ
เออเลเวลยี่สิบสี่คนนี้
ดีออก เอาอีกแล้วจมน้ำอีกแล้ว
มันเอาตัวอะไรมาวะ
เฮ้ย เลือดขวัญเหลือนิดเดียวเอง
โอ้โหสไตเตอร์นะครับ
Thunder Wave แป๊บ
วิ่งแอทแทกอะชนะ
ๆอ่าโอเค
โอเคเรียบร้อย มีสามตัวครับ มีฉามตัวเลยเดียวต้องฉอฉิงครับผมฉาม
ทำทัว สาม
นะฮะครับยำฉาครับผม
อันนี้แบบถ้าคนถามว่าทำไมถึงไม่เห็น skin พี่ไซเบอร์ เพราะว่า มันเป็น single player ด้วยแล้วก็ใช่
จริงอ่ะ
คือถ้าเปิดเป็นเซิร์ฟ mod อะมันถ้าเปิดเป็นอะไรอะเกม online mode อะถ้าเป็น True อะมันจะเห็น skin แต่ถ้าทำเป็น off อะมันจะไม่เห็น skin fail อะ fail อะ
เอ๊ะพี่ก็ เหรอ
คือพี่ไม่ได้ตั้งไง
พี่ก็เลย
เพราะพี่เพราะพี่เล่นเซิร์ฟธรรมดาใช่ไหมล่ะ มันมัน
ไม่พี่ตอนตอนตอนพี่เล่นกับไอ้ไอ้เฟรมสกินพี่ก็ขึ้นนะ
ตั้งไม่ได้ไม่ใช่หรอ หรอ ไม่รู้อะ
เออ สกินพี่ก็ขึ้นนะ
ตอนนี้เราเราเล่นกันผ่านแลนไง ไม่รู้สิ
อ๋อ
ตอนนั้นก็เล่นกับแลนใช่ไหม
ก็ตอนนั้นพี่ก็เล่นกับไอ้เฟรมผ่านแลนด้วยนะ
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นของขวัญนะ
ว่าแต่พี่เห็นของขวัญขึ้นนะ
เอาจริงดิ
เออพี่เห็นของขวัญขึ้นนะเห็นไหม
เอองั้นก็คงเป็นที่ขวัญอะขวัญไม่เห็นน่ะ เห็นพี่เป็น
หน้าตอน
เห็นพี่เป็น เอ่อสตีฟกากากตัวหนึ่ง
ตีมอ่ะ
<laughs> ลงไป
ก็พี่เห็นน้องขวัญพี่สกินนะ
ไอ้สตีฟลงไป เออ นั่นแหละไอ้สตีฟ
โอเคครับ
เอายังไงดีเราไม่เจอไหนไหนไหน
นี่ไง เนี่ยนะบีเดิลเนี่ยตัวเนี้ยเออดรอปตัวเนี้ยดรอปเส้นใหญ่
ไหนไหน
พี่ได้มาห้าอันแล้วเนี่ย
ขอไฟ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟไม่ทัน
เอาเอาให้ไหวมีมีตรงนี้อีกตึงหนึ่งตัวครับผม
พี่ก็ไปไฟเลย
โอเคครับมีอะไรเนี่ยเฮดบัต
เอ้ย มันไม่โดนเลยมันตัวเล็กเกิน
เฮดบัต อ่า
ไอ้บ้า มันตัวเล็กไป มันปาไม่โดนนั่นแน่
พี่ปลาโดนแล้วก็ข้ามแล้วหนึ่งตัวเนี่ยตัวนั้นแหละ
โอ๊ย อู้ปลาแม่งตรงเนี้ย
โอเคครับรักษากันดีกว่า
โอ้ โอเคค่ะ ไม่เห็นมีเส้นใยให้เลย
มัน drop มัน drop ศูนย์ถึงสาม่ชิ้นน่ะ
โอ้พี ขวัญลืมดู รู้ป่ะ ขวัญมีเส้นใยตั้งยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
มา
โอ้ spear เพียบเลยครับ
<laughs> ลืมดู
What the
ลืมดูขอโทษพี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวขวัญไปตรงจุดสีเขียวนะ จุดที่ขวัญ save ไว้นะ เจอกันตรงนั้นนะจ๊ะ
อ่า
ทำไมขวัญชอบติดไปกดไอ้นั่นวะ
เนี่ยมา
ไออะ เผลอ
เผลอเผลอเลย
เผลอคือแบบว่าไปเล่นช่วงช่วงเนี้ยไปเล่นเกมเอ่อ infestation บ่อย แล้วก็เอ่อติดมาไง
อ๋อ
ก็ชอบไปกดไอตลอดเวเลย
ที่ที่ที่เกมฆ่าแล้วด่ากันนะนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมเคยเห็นอ่าเด็กในร้านเกมครับผม
อ่ะพี่เอาไป
เออมา
มีตั้งยี่สิบเจ็ดอันนะ แต่ก็ไม่เอะใจไม่ได้มอง inventory ตัวเอง ตายแหละ
ผมเคยเห็นเด็กในร้านเกมอ่ะเออมันเล่นแล้วด่ากันแบบอื้อหือ
มันก็เป็นเกมแนวฆ่าพี่ แต่ว่าขวัญก็จะไปเล่นแนวเซิร์ฟเซิร์ฟคนน้อยๆ แล้วเราไปฆ่าซอมบี้แทนนะ จะไม่ค่อยเล่นฆ่าคนเท่าไหร่
เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่ ตัวนี้น่ารักไหม
เหรอ
เอาช้างชนตูด
โอเคครับสองอัน
ตัวนี้น่ารักไหม เอาช้างชนตูด
ไป
ทำไมช้างไม่ออกมา น่ะ เอาช้างชนตูด
เนี่ยดอนแฟน
อยากขี่มันได้เปล่าอ่ะ
ได้ได้ได้
จริงป่ะ จริงป่ะเดี๋ยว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 ทิ้งของก่อน
เอาขี่ดิขี้ขวา
มีของในตัว
เอ้ยรู้สึกว่าพี่ก็มีนะ รันแฟนรู้สึกว่ามีนะ
ขี่หน่อย
เคยจับอยู่ครับเคยจับอยู่
อ๋อมันขี่ไม่เห็นได้เลยอ่ะ คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกไม่ได้พี่ไม่ขึ้น
ขวาดิ เอ้าไม่ได้แฮะ เอ๊ะมันน่าจะขี่ได้อะแต่ตอนนี้ขี่ไม่ได้ครับ
ไม่ขึ้นนะพี่
นี่ก็มีนะนี่ด้วยสิบสามไฟไหมไฟไหม
ไฟกับไฟกับของขวัญอะนะ บ้าไม่ไฟหรอของขวัญกาก
อืม รันแฟน
ชาร์จแบต ชาร์จแบต <laughs> มัน มัน มันขี่บ่ได้
เหรอ
ขี่ไม่ได้พี่ไม่เห็นหรอ
อ่าตอนนี้ต้องใช้หินไฟหรือหินความมืดวะ
ช้างน้อยขอขี่หน่อยจี อ๋อ ไม่ขี่อ่ะนอนละ <laughs> นอนไม่ได้กลางวัน
ไปหาโปเกมอนหายากไหมน้องขวัญ
จะเจอเหรอพี่
มันชื่อว่าลูคาริโอ
จะเจอเหรอ
อยู่อยู่อยู่ข้างบนนู่น
นอนก่อนไหม
ฮะ
นอนก่อนไหม
รอกลางคืนนะใช่ไหม
อืมรอตรงนี้แหละแถวนี้ไม่ค่อยมีโปเกมอนเกิดเลยนะ
ข้างบนนู่นน่ะตามมาเนี่ย
ไหนไหนไหนโอเค
ในนิดเดียวน่ะ
ไป
อ่า
นำไปเลยลูกพี่
ทันเดอร์มา
แค่นี้ก็ต้องบินเนาะ
จับลูคาริโอกันดีกว่าครับเป็นโปเกมอนหายากนะ
แค่นี้ก็ต้องบินเนาะ
ไม่มันมีภูเขาบังเนี่ย
โอ้นิดเดียวเอง ไหนวะ
โอเค
ไหนวะ
ถึงแล้ว
ไหนวะ อ๋อฝั่งโน้นอ่ะโอเค
เนี่ยเนี่ย
มองไม่เห็นเลยน่ะอ้าลง landing landing
นี่ครับ น้องขวัญ พยายามพยายามกวาดสายตาให้ดีนะมันจะมีโปเกมอนที่ชื่อว่าลูคาริโออยู่
ลูคาริโอ
มาไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีร่างร่างแรกมันเกิดอยู่ชื่อว่าริโอรุ
อืม
อ่าอ่ามันจะวิ่งเร็วๆหน่อยนะตัวตัวเล็ก
ไหนนะมองไม่เห็น มาแล้วพวกเราต้องไปล่าโปเกมอนอีกเยอะ
โปเกมอนหายากครับ ผมก็อยากได้อีกสักตัวครับ
อ้าวตัวอะไรมาฆ่า มาสู้กับฉันเหรอจงตายไปซะ
ลูคาริโอ
จิปดีดิ จิปดีดิ
ตามหาต่อไป
<laughs> ดูเหมือนจะหายากนะคะเนี่ย
เอาก่อนเขาก่อนที่พี่หาเจอโปเกมอนพี่ตายหมดเลยอ่ะ
จริงดิ
เออแต่ก็ปา
ไม่งั้นน่ะ
แต่ก็ปาโปเกบอลใส่หัวนะแล้วก็จับได้เลย อ่าวันลิกกี้ครับ โกมาโซะ โกมาโซะไม่กลายร่างแล้วแต่กลายเป็นดอนแฟน
มันสู้อยู่อ่ะขวัญได้ตัวนกอ่ะ ไอตัวเล็ก
อ๋อตัวนกเหรอ
ตายยัง มันสู้อยู่ค่ะ
ดอนแฟน เอ่อ
มันสู้กับตัวขาวๆอ่ะตัวขาวๆเล็กๆอ่ะ
หาไม่เจอ อ่ะถ้าใช้ ตัวขาวเล็กๆเหรอมันชื่อว่าอ่าวาลิชิออนอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันวับไปวับมา มันสู้กันเสร็จยังมันยังสู้กันไม่เสร็จอีกอ่ะ
นั่งรอมันสู้เสร็จเหรอ
อ้าวใช่รอมันสู้เสร็จ
โอ้ ไม่ดีแล้วมั้ง ที่ข้างบน หาต่อครับ อันนี้มีอะไรเนี่ย ฟักทอง ไม่เก็บครับผม
นะไหน
ไม่ ฟักทอง
ไหนฟักทอง อ๋อมีฟักทอง
ใช่ครับ ทำไมต้องฟักมันด้วยครับ
ฟักน่ารัก
งง
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ หนูจะเก็บหนูจะเก็บ
อ่าครับ
หนูจะเก็บช้างน้อย
<laughs> กลับมาที่หมู่บ้าน เอ็ม วี ซี กันเลยทีเดียว
ไปถึงโน่นเลยเหรอ เย่ได้แล้ว
กำลังโลหาอยู่ เฮดบัตครับ
อยู่ๆพี่ก็วาร์ปหายไปไหนก็ไม่รู้
อีกที แถวแถวนี้แหละ
งอ
โอ้ค้างค้าง เกิดอะไรวะเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ค้างขึ้นมา
เป็นอะไรหรือทำไมถึงเป็นเยี่ยงนั้นล่ะ
เพราะลมมันเย็น
อ้าวเกี่ยวไหมลมเย็นอะ
นะ เกี่ยวดิ เกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยวเว้ย
เกี่ยว
นี่อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมืดเนี่ย
นะ ไม่รู้เหมือนกันอะ อีกสักพักก็น่าจะมืดแล้วมั้ง
สักพักเหรอ อีกสักพักสินะ
อ่าใช่ใช่
อีกพักใหญ่ๆเลยใช่ไหม
อีกสักพักครับ ได้น้องขวัญหายไปไหนละ
ไม่รู้เดินมั่วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อเห็นละ เห็นละ
เห็นได้ไง
เห็นอีวานครับ เห็นอีวานครับ ไม่ใช่เห็นน้องขวัญ
อ้าว
อ๋อ เห็นเจอละ เจอละ เจอละ
คิดว่าเห็นหนูอ๋อเห็นแล้วโอเค
เจอละ เจอละ ไปไกลไหม
ป่ะ อิ่มแล้วไม่เอาไม่เอาของเต็มเอาไป
มีไก่ดิบด้วยนะ
ไม่เอากินกินไม่ได้
มีหนังด้วย
หนูไม่กิน
ชำแหละมาพร้อม
พี่กินอ่ะดีแล้วพี่ได้โตไว
ไม่ดีมั้ง
<laughs> ขวัญเก็บไปแล้วตัวเนี้ยตัวช้างเล็กเนี่ยน่ารักดี
อ๋อ ก็มันกลายร่าง ก็มันกลายร่างเป็นดอนแฟนนะ
ตัวไหน
มันมาเรื่อยเยอะอะ ก็นอกจากที่เอาจะเอามาขี่อ่ะ
อ๋อ กลายเป็นช้างตัวนั้นเหรอ
อ่า ใช่
ตามไม่รู้เห็นมันน่ารักดีคิดว่ามันคนละสายพันธุ์กัน โอเคมืดแล้วพี่กลับบ้านเถอะ
ไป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 
จะได้กลับไปนอน
มาเอ้ยเอ้ย มีคาบิคอนด้วยครับ อยู่ตรงนู้น
มีคาบิคอนทำไมเหรอ
เนี่ย อ้าว หายไปไหนละ
<laughs> วาร์ปแล้ว
ตาฝาดปะ
วาร์ป
ก็เห็นอยู่อ่ะ เห็นพุงมันยื่นมาอยู่อ่ะ
อันนี้คืออะไรอะพี่แร่อะไรอะ
เห็นสายฟ้า
อ๋อ
รวบรวมเก้าก้อนจะได้หินสายฟ้าอันหนึ่ง
อย่างนี้นี่เอง
ไปบินกลับไป save ดีกว่า
โอเคปาเรากลับบ้านกันเถอะ หินสายขวามันอยู่ที่ขวัญหนึ่งอันนะพี่เอาปะ
นะ ไม่เป็นไร
โอเค
ถ้าตีบอสมันก็ drop เป็นเม็ดเลยล่ะ
อ๋อปะ ไหนอะ
อืม
เดี๋ยวจุดเขียวอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งโน้น โอเค
ทางนี้ครับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ อีกสองร้อยเมตรรอแป๊บ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเซเลบี้มันจะเกิดเมื่อไหร่ครับ อ๋อ
เราไปขุดไอ้ที่พี่บอกกันดีกว่าใต้น้ำอะเสี่ยงชีวิตอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อยากเสี่ยงใช่ไหม
ใช่ หนูอยากเสี่ยงชีวิต หนูชอบอะไรที่มันอันตรายท้าทาย
พี่ว่าเอาของไปเก็บทั้งหมดเลยดีกว่านะ
มันจะแตกเหรอ เออ แตกนี่หว่า
ฮะ
ตัวแตกใช่ปะ
ขี้เกียจไป อะไรนะ
ก็คือเหมือนหมายถึงว่าถ้าตายแล้วตัวแตกใช่ไหม
ขี้เกียจไปนั่งไปนั่งเก็บของอ่ะ
อืม ก็ได้ก็ทำกล่องเก็บของไว้ดิ แยกๆไว้ คนละอัน คนละกล่อง
ข้างทะเลนู่นน่ะ
อ๋อ มีไม้ยัง
อ่าพี่ว่านะ ต้องยกเตียงไปด้วยอะถ้าจะไปขุดแร่
อืม โอเค
ยกเตียงแล้วก็ประตูด้วยครับขาดไม่ได้เลย
อืม
ประตูคนละอัน ประตูที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ตามขอโทษหิวกินออกไหม
เออ
<laughs>
อ่าน้องขวัญทะเลนะอยู่ไกลนะ
แล้ว
ต้องบินไปแล้วล่ะ
อ่ะ ชาร์จแป๊บ
ก็ ฮะ
ชาร์จโปเกมอนแป๊บ
คราวนี้ให้น้องขวัญนำบ้างครับผม
หืม
ไปเลยตามเต็มที่ คิดว่าคิดคิดว่าอ่ามันมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้สิ
ทะเลอ่ะ
ตามมา
โอเคครับตามไปครับผม ตามไป
พี่ขุดเตียงมายัง
ฮะ
เตียง
มาแล้วเอามาแล้ว
ไหนไม่เห็นเจอทะเลใหญ่ๆเลย เห็นเจอแต่ร่องแม่น้ำ
เหรอ
เออ บินมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
โอ้ค้างค้างอือหือ
นี่ไง
ไหนใช่ไหมไม่ใช่ทะเลสาบ
ได้ปะล่ะ
ไม่ได้
โอเค
ก็เป็นทะเลเลยอะ ทะเลที่ลึกอะ ลึกแบบเออดำลงไปแล้วตายได้อะ
อืมอืมอืม
ที่มันชื่อว่าโอเชียนครับโอเชียน
หืม กระตุก
ถูกครับเจนแมปอยู่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผม
ยังไม่ได้อะ มันมีแต่เกาะเลยอะ
นั่นมันมันน้ำเน่าครับ
เอาจริงดิ
เออเขาเรียกว่าน้ำเน่า
ทำไมอะ มันหวานเกินไป
นะ ใช่
<chuckles> อือหือ
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้โปเตโต้
เกี่ยวอ่ะ แล้วเราจะเจอกันไหมเนี่ยเธอ เอ้ยพี่
เอา หาไม่เจอ
นี่เปล่าฝั่งนี้
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไม่เห็น โอ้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 กระตุก
ข้างล่างข้างล่าง ทุกคนอยู่ไหนวะ
ไหน
เนี่ยน้ำลึกตรงเนี้ย
หนูอยู่โซนน้ำเน่าอ่ะ อ๋อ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 โอเค
เนี่ยน้ำลึกครับ ตาย มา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  landing กันเถอะ
อืมเอาจริงเหรอ
ตรงนี้แหละกำลังดีเลย ไหวไหมทุกคน
อือหือ
ตายแน่เลยอ่ะพี่พี่ว่าพี่ไปขุดไม้มาแป๊บหนึ่งไปทำกล่องครับ
อืม
ตัดไม้มาแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ทำกล่องกับเตียงครับ แล้วก็น่าจะไปคราฟเครื่องอ่าล้างฟอสซิลด้วยครับ มันจะมีเครื่องอ่าเครื่องขัดฟอสซิลอะนะแล้วก็ค่อยจะมีเครื่องล้างอีกทีหนึ่ง
อืมอืม อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ส่วนในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ craft เองครับ เปิดวิกิไปด้วยครับ
อือหือ
พอดีว่าอ่าคอม คอมผมต่อสองจอครับ
อ๋อ โอเค
นะ
หันวางเตียงไป
แล้วนครนครได้ได้ต่อไหมคอมอ่ะสองจอ
จอเดียวค่ะ
มันมันสะดวกเลยนะ อยู่ไหนเอ่ย
ต่อสองจอเหรอ อยู่ที่เดิมที่พี่ landing เมื่อกี้
อ๋อ มันสะดวกเวลาเล่นเกมเต็มจอแล้วถ่ายทอดสดอยู่ไง เราก็สามารถอ่านแชทได้
อ๋อ ก็ดีนะ
มาครับเตียงครับวางเลย
มันยังไม่มืดเลย
อ่ะ นอนเงี้ย
<laughs> นอนหัวชนกันนะ มันยังไม่มืดอ่ะพี่ทำไงดี
ครับกล่อง ไม่มืดก็ครับกล่องครับ เออ ปึ๊บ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  เอาครับมาอีกทีหนึ่งอืม ได้มาสี่หีบ สี่หีบที่สิบอะไรเหรอ
หึ
ถ้าถ้าเรามีสี่หีบที่สิบอะไรเหรอ
สิบเฮฮะ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ <laughs> นิสัยไม่ดี แกล้งเขาอ่ะ
พูดเองอ่ะ
<laughs>
พูดเองอ่ะ ตั้งตั้งชื่อ part ได้เลยอ่ะ กลายเป็นตำนาน